ถ้ารับ เอฟ ซี ช่วยไลฟ์พร้อมน้องพิงพลอยด้วยค่ะ ได้ครับเดี๋ยวไว้ชวนพิงพลอยมาไลฟ์นะครับ
เมื่อวานเพิ่งคุยอยู่ พี่หล่อจะ
ว่า ฮะ
แฟนพี่นะ
ฮะ มันคืออะไร
รู้จักเปล่า
ไม่รู้แต่เห็นคนเต้นแล้ว
ครับ รู้จักป่ะ นี่ยูโร
เออ
เอฟ เอส
ครับ ทุกคนเต้นเป็นไหมครับ
เอาผิดด้านเออ
น่ารักอะน่ารักคิดถึงอะ
ชอบ
นี่นี่อ่ะ อ่าอย่าเต้นข้ามจังหวัดนะเออไม่มีอะไรยากเลยเห็นไหม
เออ เออ
อันแน่แหมไปดูมาแล้วเต้น
เออ
ดูมีคนเต้นมีคนเต้นใน
เชียร์
ใน TikTok เหรอ
TikTok ไง
อ่ะเราต้องเต้นเพราะเราต้องนำเทรนด์กับเขา
เอาทำไมยาวจัง
ไม่เขาแค่นิดเดียว
เขาปกติเขาเต้นแค่นี้นี่
แค่นี้เอออันนี้เขาเป็นเจ้าของเพลงไง
เออเขาเต้นยาว
อยากคล่อมจังหวะ
ไม่เป็นไรเรามีท่าเป็นของตัวเอง
<laughs> โอเคนะ
โอเค
อ่า
อยากอยากเล่นอันเนี้ยที่มันทำท่าเนี้ยแล้วมันเดินไปแล้วก็เยอะ
เออเดินไม่แล้วเดินแล้วมันไปจิกจิกหัวเขาพอจิกหัวเขาก็เหมือนกับว่าเขาต้องมาเป็นลูกน้องเราแล้วก็
ใช่แล้วก็เดินตามอ่ะเออ
เออ
เดี๋ยวเข้าไปเล่นเล่นกับพ่อไอ้บี
แล้วนี่อ่ะ
ผู้บ่าวไทยบ้านม้วนกว่า ตอนนั้นไอ้บีมันเปิดไอ้บีมันเปิดคลิป คลิปลับ
พี่เล่าอะไร ดูนะพิงพลอยก็เต้นนะห่อหมกฮวกจัดไปค่ะ
เออต้องเพลงอย่างน้ำมัน
พิงพลอยเต้นไปแล้ววันเนี้ย
อ๋อ
วนดูพิงพลอยกี่รอบพูด อะไรครับ